สวัสดีครับทุกคน ผม SunWaltz Shoutcaster นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunWaltz Shoutcaster เช่นกันนะครับผมมาอยู่กับเกม Dislyte นะครับซึ่งเป็นเกมแนวเขาบอกว่าเป็น Urban Mythology เอ่อ Turn Based นะครับผมชื่อฟังดูยาวมากแต่ว่าเอ่อเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเทพนะครับผมที่เข้ามาเอ่อสถิตมาถูกปลุกพลังให้ตื่นขึ้นในตัวของคนธรรมดาในโลกปัจจุบัน จะบอกว่าปัจจุบันก็ไม่เชิงเพราะว่าในเกมดูจะไซไฟกว่านั้นดูจะไฮเทคกว่านั้นนะครับผมแล้วก็เหมือนคนธรรมดาก็โดนปลุกโดยพลังของเทพเออแล้วก็ตื่นมาเป็นเป็นเป็นตัวของพลังของเทพคนนั้น แล้วเราจะเรียกคนคนนั้นว่า Esper นะครับหรือผู้ใช้พลังจิตนั่นเองนะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยก็เป็นแนว Turn Based นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะเน้นไปในเรื่องของเอ่อภาพนะครับผมที่กราฟิกสวยงามแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบภาพ illust ก็สวยเอ่อแล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อการออกแบบตัวละครค่อนข้างดีนะค่อนข้างถูกสไตล์ผมบางคนอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมเนี่ยถูกจริตมากและที่สำคัญคือเกมเนี้ย ค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่อง art มากก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะเพลงในเกมก็มีความเป็น art สูงมากนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันในเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความเข้าใจยากแต่ด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนคำศัพท์เยอะมากนะครับคือแบบมันก็มีแบบปลด cap เลเวลเลเวลนะครับปลด cap ตัวละครปลดธาตุนู่นนี่ปลด ability อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เกมมันเปลี่ยนชื่อหมดเลย คนเล่นก็จะแบบอีหยังวะนิดนึงว่าเอ้ยแล้วมันมันคืออะไรวะพี่นะคือเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาไล่คุยกันได้หมดเลย แต่เดี๋ยวเรามาแนะนำเกม Dislyte ก่อนนะครับ Dislyte นะครับก็คือเกม Turn Based นะครับโดยจะแบ่งตัวละครนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูทีมนิดนึงเนาะ มันจะแบ่งตัวละครเวลาเราไปลุยเนี่ยมันจะเล่นกันได้ห้าตัวละครนะครับผมเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าตัวละคร ก็คือสามารถวางตัวละครได้ห้าตัวต่อการเล่นนะครับผมแล้วก็มี แถวหน้าสองตัวแถวหลังสามตัวนะครับซึ่งแถวหน้าแถวหลังเนี่ยก็เอาตรงๆนะมันก็ไม่ค่อย priority ว่าใครจะโดนก่อนโดนหลังนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ เอ ไอ นะครับอยู่ที่ เอ ไอ เนาะเออนะครับโดยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามธาตุนะครับอ่าจะเห็นเป็นสามธาตุสามธาตุตรงกลางนะไอ้สามธาตุเห็นไหมเห็นเห็นตรงนี้ไหมเห็นเห็นที่ผมจิ้มไหมนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสีเขียวสีม่วงสีเหลืองแล้วก็ตรงกลางนะครับคือสีขาวคือ Glimmer นะครับผมอ่ะซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยมันมันจะชนะทางแพ้ทางแตกต่างกันเห็นไหมอ่ะจะมีบอกอยู่นะครับผมนะซึ่งก็ในเกมเนี่ยเอาตรงนะถ้าใครที่เคยเล่นเกมมือถือมาเนี่ยมันจะ feel เกม Turn Based อาร์ พี จี ทั่วไปเลยแบบเอาไว้ด้านบนมีกัปตันเอากัปตันไว้ในแต่ละตัวตัวละครมี passive อะไรเงี้ย passive ก็จะบวกความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับผมแล้วที่เหลืออีกสี่ตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผมโดยตัวของในเกมนี้เนี่ยจะเรียกว่า Esper นะครับหรือว่าเป็นผู้ใช้พลังจิตนั่นเองนะครับเราจะมี Esper นะครับทั้งหมด มันจะมีสายเอ่อนี่เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูก่อนนะครับมันจะมีสาย ดี พี เอส สายทำ damage อ่านะครับจะมีสายแท้งนะครับก็คือ tanker นะครับตัวแท้งตรงตัวเลยนะครับแล้วก็จะมี controller นะครับหรือว่าควบคุมนะครับพวก controller เนี่ยจะออกแนวเป็นอรรถประโยชน์นะครับหรือว่าเป็นตัวแจก debuff ให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะมีสายสนับสนุนนะครับก็คือสาย support นั่นเองแจก buff แจก heal ชุบนะครับลบ debuff นะซึ่งเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวจะได้ใช้ทุกอย่างในเกมหมดเลยนะครับผมแล้วอย่างที่บอกเรื่องธาตุนะครับ ธาตุจะแบ่งทั้งหมดเป็นสี่ธาตุด้วยกันนะครับผมโดยแต่ละธาตุถ้าเป็นธาตุหลักสามธาตุเนี่ยมันจะชนะทางและก็แพ้ทางกันเองเห็นไหมอ่ะจะเป็นสีเขียวชนะสีม่วงสีม่วงชนะสีส้มสีส้มชนะสีขาวไอสีเขียวแต่มันจะมีพิเศษตรงธาตุตรงกลางนะครับธาตุตรงกลางที่เอ่อชื่อว่า Glimmer นะครับ Glimmer เนี่ยคือไม่แพ้อะไรเลยนะครับแต่ถามว่าไอการแพ้ธาตุเนี่ยมันมีผลอะไรกับเกมมากไหมผมบอกว่าก็มีเหมือนกันเพราะว่าการไปตีตัวละครที่แพ้ธาตุเนี่ยมันก็จะมีโอกาสตีว่าวนะครับมันจะมีโอกาสตีว่าวเยอะขึ้นนะครับผมมันจะมีโอกาสตีวืดค่อนข้างเยอะนะครับผมมากกว่าปกติเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยก็เวลาจะไปลงคอนเทนต์ลงอะไรเนี่ยพยายามแล้วกันนะครับใช้ว่าพยายามลงอะไรที่มันแบบชนะธาตุไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตัวที่มันเป็น Glimmer เนี่ยมันจะค่อนข้าง safe เออมันจะค่อนข้าง safe มากๆนะครับผมอืมนะมันจะปลอดภัยหน่อยนะครับ นะโอเคนะครับก็อย่างที่เห็นว่าในเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายนะอ่ามีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายนะลองมาดูโมเดลโมเดลในเกมเห็นไหมสวยนะโมเดลในเกมสวยมากนะครับแล้วก็ภาพเอ่อภาพ <laughs> ภาพ ทู ดี ทู ดี Art ทรี ดี Art เนี่ยต้องบอกว่างานดีนะครับมากๆเห็นไหมมันจะเป็นชื่อตัวละครเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง สองชื่อชื่อล่างเนี่ยชางฟูเนี่ยคือชื่อของตัวละครโลกในเกมนะครับแต่ว่าเหยาจีเนี่ยเป็นชื่อในเทพในตำนานหรือว่าตัวละครในตำนานของแต่ละโซนภูมิประเทศทั่วโลกนะครับมาอยู่ในเกมนี้นะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีตัวอื่นไม่มีเทพแต่ไม่มีซุสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็มีแหละเดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆเขากักไว้อัพแหละ <laughs> นะเขากักไว้อัพแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเอ่อเขาเรียกว่าไงตัวละครนะครับเนี่ยมันสามารถเข้าไปดูตัวละครในในนี้ได้นี่นี่เข้ามาดูใน Atlas นะครับอ่าเข้ามาดูใน Atlas นะครับผมเอ้เข้ามาจิ้มดู Atlas ดูนะครับคือตัวละครเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยฮะห้าดาวนะครับสี่ดาว แล้วก็สามดาวนะครับผมเอ่ออันเนี้ยอยากจะบอกว่าบางคนน่ะเครียดนะเวลาเล่นแล้วแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่รู้ว่าจะ เฮ้ยจะต้องมา reroll ตัวละครไหมต้องมารีหาตัวละครไหมคือซันจะบอกว่าเกมเนี้ย reroll รีได้นะแต่ว่ารีค่อนข้างช้าช้ามากๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เล่นกันนะคือรีแค่คือมันจะมีจั่วจั่วแรก จั่วแรกเนี่ยมันจะให้เลือก ไม่ไม่ใช่เลือกสิให้สุ่มนะครับมันจะสุ่มเราระหว่าง จะเป็นได้ซุนหงอคงนะครับถังซวนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ หลีเหลิงอ่าหลีหลิงนะครับหรือว่านา
If you've got something to say, you better have the power to back it up.
จาเรียกนาจาก็ได้ นะมีมีหงอคงกับนาจานะครับ คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่ reroll กันหาแค่สองตัวนี้แหละนะครับเพราะว่ามันได้การันตีแน่นอนห้าดาวหนึ่งตัวนะครับซึ่งถ้าจะรีจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้หานาจานะครับถ้าอยากจะรีนะคือถ้าได้นาจาเนี่ยโอ เคเลยเพราะว่า
If there's one thing I can't stand,
เออเอาจริงไม่ได้ บอกว่าหงอคงไม่เก่งนะครับแต่ว่าตัวของนาจาเนี่ยใช้งานได้ง่ายกว่าซึ่งเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีหลังนะครับผมอ่ะถ้าใครจะคิดจะหาตัวละครจริงๆเริ่มต้นมาก็ไปทางนาจาก่อนเลยเพราะนาจาเป็นตัวตีหมู่ตัว
it's dumb rules.
ตีหมู่จำไว้เลยว่า
If there's one thing I can't stand,
เป็นตัวที่ แบกคอนเทนต์
it's dumb rules.
พี วีอี เป็นปกติอยู่แล้วนะครับว่าเคลียร์ด่านไวพาเด็กฟาร์มได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วมันตีมี skill ที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับแล้วมันเป็นเป็น damage เป็น true damage ด้วยนะครับคือ damage มันค่อนข้างที่ จะแรงมากนะครับแบกได้ค่อนข้างหลาย
If there's one thing I can't stand,
ด่านนะครับรวมถึงการฟาร์มบอสด้วยในบางด่านนะครับผมซึ่งเดี๋ยวก็มาอธิบายเรื่องการฟาร์มบอสอีกหนึ่งทีนะครับผมคือมันจะมีบอสในเกมเนี่ยมันก็จะตามสูตรทั่วไปเลยก็คือเราต้องฟาร์มหา
it's dumb rules. If there's one thing I can't stand.
relic อ่ะ relic เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้พาดูเมื่อกี้ดูตัวละครไปแล้วแบ่งเป็นสามเกรดเนาะนะครับผมแล้วก็ในเกมเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า relic นะครับ relic เนี่ยเหมือนอุปกรณ์สวมใส่อ่ามันอุปกรณ์สวมใส่ซึ่ง relic เนี่ยมันจะมี relic ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันไปเห็นไหมอ่ามันจะเป็นรูปดาบรูปอ่าพยาบาลรูปรองเท้ารูปปีกอะไรเงี้ยนะครับ relic อ่ะมีสอง สองฝั่งนะเป็น relic ฝั่งขวาและ relic ฝั่งซ้ายนะครับมันจะมี relic อยู่สองประเภทที่เหลือก็แล้วแต่ option นะครับโดย relic เนี่ยเอ่อแล้วแต่คนจริงๆว่าจะใส่อะไรแล้วก็สามารถตีบวกได้นะครับแต่ถ้าคนไม่เข้าใจว่าจะใส่ relic อะไรดีนะครับให้เข้ามาที่ตัวของกลยุทธ์ นะครับกลยุทธ์เนี่ยมันจะบอกเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใส่ relic เซตไหนมากที่สุดแต่การที่บอกว่าส่วนใหญ่ใส่อันไหนมากที่สุดเนี่ยไม่ได้บอกว่าอันนั้นดีที่สุดนะครับมันอาจจะต้องประยุกต์ตามสถานการณ์นิดนึงอย่างเวลาเราไปเจอด่านที่มันมีมอน debuff เยอะเนี่ยอาจจะต้องใส่ relic กัน debuff มาอ่า resist เพิ่มอ่าเพิ่ม resist มาเข้าไปในด่านอะไรเงี้ยอันเนี้ยสามารถที่จะอ่า adapt นะครับสามารถที่จะปรับเขาเรียกปรับการเขาเรียกว่าไงกลยุทธ์ต่างๆในการเข้าไปเล่นในแต่ละ dungeon ได้นะครับผมเออ นะครับอ่ะแล้วก็ เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยนะเออมันจะมีบอกให้หมดเลยว่าคุณอยากจะใช้ relic ใช้ใช้แบบไหนอะไรยอดนิยมที่สุดหนึ่ง สอง สามเห็นไหมที่ใช้กันเยอะสุดสามอันเงี้ยคือก็ก็ไม่ต้องงงมากนะครับเออก็ต้องไม่ไม่ต้องงงมากนะครับผมอืมนะครับตามที่เรแบกพิมพ์เลยคือหงอคงอ่ะมันก็เก่งนะแต่นาจามัน chill มันมันไม่ต้องมานั่ง ยุ่งกับ stack ตัวเอง stack buff ตัวเองแล้วก็ตีนะครับมันเล่นได้เลยตรงๆนะครับผมมันค่อนข้างง่ายนะง่ายๆคือมันง่ายมากนะครับผมอืม นะครับอ่ะต่อมาคือในเกมตอนนี้ skin ยังไม่มีนะเดี๋ยวมันจะมี skin นะครับผมแล้วก็ในเกมเนี่ยต่อให้มันเป็นสามดาวเนี่ยมัน up เป็นสี่ดาวห้าดาวหกดาวได้คือมันสามารถที่จะอ่า break through นะครับหรือว่าปลด cap ไอ้ปลด cap ตัวของดาวได้นะครับผมปลด cap level ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะที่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 จะแบบให้สามดาวมันจะกากเกมเนี่ยผมพูดเลยว่าตัวละครสามดาวตัวละครสี่ดาวบางตัวเก่งอาจจะเก่งกว่าห้าดาวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเอาจริงในเกม Dislyte เนี่ยมันเป็นเกมที่ สะสมตัวละครนะ คือมันไม่ได้มีแบบเฮ้ยได้ตัวนี้มาเออมันมีนะไอตัวที่มันแบบได้มาแล้วเปลี่ยนชีวิตคุณมันแบกทุกคอนเทนต์เลยนะแต่ส่วนใหญ่ไอตัวแบบนั้นในเกมนี้มันจะเป็น support นะครับที่มันใช้ได้ลงทุกคอนเทนต์เนี่ยนะครับแต่ว่าไอตัวอื่นเนี่ย มันแล้วแต่แล้วแต่ตัวจริงๆแล้วแต่ตัวจริงๆนะครับผมอ่ะก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะสำหรับในตัวละครนะครับผมก็จะแบ่งไปเป็นเป็นธาตุเนาะแล้วก็เป็นประเภทของตัวละครนะครับเนี่ยก็จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า Glimmer นะครับ Glimmer คือตัวแบบนี้เห็นไหมตัวที่มันเป็นธาตุด้านบนเนี่ยผมจิ้มเห็น
I never regretted the loss of my eye.
ไหม เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย Glimmer ไอ้ธาตุเนี้ยเป็นหนึ่งในธาตุที่หายากที่สุดในเกมเพราะมันไม่แพ้ธาตุอะไรเลยนะครับผมคือมัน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 เอาลงมาอยู่โยนมาอยู่ในทีมก็ ก็เก่งอะนะครับโยนมาอยู่ในเกมก็เก่งนะครับแต่ว่าปัญหาคือ Glimmer ถ้าเคยเล่นเกมอื่นมาเคยเล่นแบบพวกเกมอย่าง อี เจ็ด มา เงี้ย
I will lead humanity to victory.
ก็จะพบว่ามันมี feel คล้ายๆกับตัวแสงมืดนะครับคือมันหายากมากมันจะเป็น rate ที่ออกยากกว่าตัวละครอื่นๆเพราะว่ามันไม่แพ้และมันก็ไม่ชนะใครเลยนะครับมันเป็นธาตุสายกลางสุดๆซึ่งมันมีบางตัวที่เก่งมากนะครับแล้วก็มีบางตัวที่ก็ใช้ไม่ได้หรือใช้ยากเช่นกันนะครับผมแล้วแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่เดี๋ยวจะได้มีตัวแบกเห็นกันแน่นอนนะครับสำหรับตัวของเอ่อตัวละครระดับ Glimmer นะครับธาตุ Glimmer นั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับแล้วตัวในไอตัวในเกมเนี่ยอ่ะก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง relic ไปแล้วเนาะพูดถึงเรื่อง relic ไปแล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ progression ในเกมนิดนึงแล้วกันนะครับ progression ในเกมนิดนึงเมื่อกี้พูดถึง relic ไปเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีพัฒนามี resonator และมีเลื่อนขั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีคลิปที่มาเจาะลึกเรื่องการเติบโตตัวละครเพิ่มเติมอีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูตัวละครแล้วก็ดูระบบเกมคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสู้ให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสู้ให้ดูสักรอบหนึ่ง อ่ะสู้ให้ดูสักรอบหนึ่งเนี่ยเข้าเกมมาไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นเกมตะลุยด่านแต่ว่ามันจะมีฟาร์ม relic อย่างที่บอกคือฟาร์มเหมือนฟาร์มอุปกรณ์แล้วก็ฟาร์มอัพ resonator resonator เหมือนปลดความสามารถตัวละครให้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็มีอ่าฟาร์มเด็กเออใครเล่นเกม turn-based มาก็จะมีมี feel ฟาร์มเด็กอยู่นะก็คือต้องจูงมอนมอนกากเหมือนพวกโปลิงอ่ะตัวกากๆไปไปอยู่ในทีมแล้วก็ปั๊มเวลแล้วก็อัพดาวมันเพื่อเอาตัวพวกเนี้ยไปปลด cap level นะครับอ่าไปปลด cap ดาวนะครับอัพเป็นสี่ดาวห้าดาวหกดาวนั่นแหละนะครับจากตัวสามดาวสี่ดาวว่าไปนะครับเดี๋ยวต้องฟาร์มอยู่ดีนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยเอ่อบางคนเล่นแล้วเฮ้ยรู้สึกติดด่านนั้นรู้สึกติดด่านนี้ถ้าตอนไหนที่เราเล่นแล้วรู้สึกติดแสดงติดหมายถึงว่าไม่ผ่านนะนะครับเอ่อมันจะมีอยู่สองเรื่องมันมีอยู่สามเรื่อง อย่างแรกคือเราใส่ตัวละครเอ่อไม่ค่อย balance นะครับไม่ค่อยสมดุลกันเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยใส่แท้งเยอะไปใส่ sup เยอะไปอะไรเงี้ยเอ่อหลักๆในเกมเนี้ยไม่มีตายตัวหนึ่งแท้งเกมนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับแท้งเกมนี้ไม่ได้จำเป็นทุกทีมนะครับ tanker เนี่ยในเกมนี้ผมมองว่าเป็นตัวออกแนวเป็น buffer debuffer คือตัวแจก buff ตัวแจก debuff เอ่ มันจะมีจำเป็นกับบางคอนเทนต์จริงแต่ไม่ได้บังคับตายตัวเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ที่หลักๆสองตัวคือ ดี พี เอส แล้วก็ support นะครับผม controller มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ controller จะแล้วแต่ด่านแล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่ที่เน้นๆเนี่ยจะเป็น ดี พี เอส กับ support นะครับผมอ่ะแล้วซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีว่า support ตัวไหนเก่งนะครับวิธีเล่นในเกมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับเข้ามาในเกมเสร็จปุ๊บเราก็เลือกทีมลงมาใช่ไหมอ่าเราก็เลือกทีมลงมาเสร็จปุ๊บ ในเกมก็มีระบบตี auto นะแล้วก็เซตได้ค่อนข้างละเอียดนะครับผมเซตได้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็เลือกทีมลงมาได้เลยนะครับผมตามด่านแต่ด่านแรกๆอ่ะเอาจริงมันมันไม่ค่อยติดอะไรหรอกนะครับผมเออมาถึงก็อ่ะก็สู้ไปนะครับ อธิบายนิดนึงคือด้วยความเป็น turn เกม turn-based เนาะเพื่อนๆจะเห็นข้างล่างเห็นข้างล่างไหม เห็นข้างล่างไหมเห็นเห็นไอ้หน้าโลโก้ตัวละครข้างล่างไหมไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็น action bar เออเป็นเป็น action point แหละ เหมือนเกม turn-based ทั่วไปคือเวลาที่ turn ตัวเราอะถึงถึงด้านขวาสุดอย่างเงี้ยก็คือเราได้เล่น แล้วค่าที่มันจะถึงไปตรงนี้ได้ไวอ่ะมันขึ้นกับค่า speed นะครับ speed คือความเร็วของตัวละครซึ่งแต่ละเกมเอ่อแต่ละตัวละครแต่ละ esper ในเกมเนี้ย speed ไม่เท่ากันอาจจะต้องไปเช็คในเว็บเดี๋ยวผมนั่งแปะลิงก์ให้นะครับว่าลิงก์สามารถจะไปดูที่ไหนอ่าจะมีลิงก์พวก tier list ซึ่งข้อมูลบางส่วนซันก็ reference มาจากที่นี่นะมาจากเว็บไซต์นี้ซะส่วนใหญ่เลยแหละนะครับก็ช่วยได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวเครดิตลงมาอีกหนึ่งทีเนาะนะครับอ่ะ speed เนี่ยมันจะทำให้เราเลื่อนบาร์ได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่า เอ พี เนี่ยก็มันคือตัวของ action point ก็คือพอถึงขวาสุดปุ๊บได้ turn เรานะครับแต่มันจะมีพวก action point down action point up นะครับมีบางตัวสามารถไปดูด action point ฝั่งข้ามมาเป็นของตัวเองด้วยนะครับซึ่งอย่างตัวของไทอีที่ที่ซันใช้อยู่เนี่ยก็สามารถจะไปดูด เอ พี ฝั่งนู้นมาอยู่กับฝั่งตัวเองได้นะเป็นตัวที่เร่งได้ดีนะครับแล้วก็อย่าง skill กัปตันของมันเนี่ยก็จะเพิ่ม speed ทำให้ตัวมันเนี่ย ตัวที่คนในทีมเนี่ยออก turn ได้ไวนะครับไทอีเนี่ยนะครับผมที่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 ซันเปิดมาแต่เนี้ยมันหายากหน่อยมันจะหายากมากๆอยู่เพราะมันเป็นตัวละครระดับ legend นะครับ legendary นะครับอ่ะมันจะมีติ๊กอยู่สองแบบ มันจะมีติ๊กให้ดูแบบโหมดลำดับกับติ๊กให้ดูแบบโหมดคืบหน้านะครับโหมดลำดับเนี่ยมันจะดูง่ายแต่ว่ามันจะไม่ได้บอก speed คำนวณที่แท้จริงว่าตัวไหนมันจะวิ่งขึ้นมาก่อนนะครับแต่ถ้าเราติ๊กมาเป็นโหมดคืบหน้าเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยเห็นป่ะตัวไหน speed วิ่งขึ้นมาไวก่อนจะได้ turn ก่อนมันจะเห็นละเอียดกว่าแต่ตรงเนี้ยมันจะดูยากนิดนึงตรงที่ว่าตัวไหนที่ speed มันใกล้กันมากอะหน้าตัวละครมันจะซ้อนกันอาจจะสลับดูดูกันนิดนึงนะครับอ่าเวลาเล่นก็สลับสลับดูกันนิดนึงเนาะเออนะครับ skill ก็จะแบ่งเป็นสาม skill เลยนะครับเราสามารถดูได้นะว่า skill เป็น skill แบบไหนบางตัวมี passive บางตัวเป็น skill heal ก็จิ้มดูในเกมได้เลยนะครับผมเห็นไหมเออแล้วก็จิ้มดูดูในเกมได้ปกติเลยนะครับซึ่งในเกมเนี้ยพูดตรงๆว่า ยู ไอ ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ค่อนข้างดีเพราะว่าเวลาจิ้มเนี่ยเห็นเลยว่า debuff buff debuff นี้ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเกมก็มีภาษาไทยนะครับให้เรียบร้อยเลยมันค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็มี auto นะครับมี auto ให้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วมี auto คนหนึ่งคนสองเร่งความเร็วให้นะครับผมวิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมากก็จิ้มแล้วก็ตีไปนะจิ้มแล้วก็ตีไปนะครับ อ่าเราก็เลือกเป้าแล้วก็ตีได้นะครับผมเออ เกมมันก็ง่ายแค่นี้ ก็เกมเกมผ่านด่านทั่วไปนะครับแต่ว่าประเด็นคือภาพแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันมันมันถูกจริตผมมากเลยมันมันก็เลยแบบมาเยอะหน่อยนะครับแล้วจะบอกว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่งานจ้างนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่งานจ้างนะบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่งานจ้างนะบอกก่อนนี่เล่นเองนะครับนี่เล่นเองมาเองเลยนะครับผมไม่ได้จ้างนะครับผมมาเองผมมาเองนะครับอ่ะลงด่านเสร็จปุ๊บก็จะเป็น ยู ไอ ประมาณนี้นะครับก็มี drop ตรง drop ตัง drop relic นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ relic relic เนี่ยไม่ค่อยมาหวังอะไรในด่านเนื้อเรื่องหรอกนะครับเพราะมัน drop ไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็สามารถเช็คได้นะครับว่าเอ่อเนี่ย ทำ damage เท่าไหร่รับ damage เท่าไหร่ป้องกันเท่าไหร่สนับสนุนเท่าไหร่เห็นไหมก็สามารถบอกได้คืออย่างที่บอก ยู ไอ เกมเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับละเอียดดีทีเดียวนะครับผมเออ อ่ะมาดูกันต่อระบบต่อสู้ไปแล้วนะครับผมทีนี้มาสิ่งที่ทุกคน concern เกมนี้เกลือหรือเปล่านะครับเกมนี้เกลือหรือเปล่านะครับจะบอกเลยว่าเกมกาชาสะสมตัวละคร มันจะมีเกลืออยู่ทุกที่นะครับคุณไม่สามารถหลีกหนี <laughs> ความเกลือได้ในทุกๆเกมที่เป็นเกมกาชานะครับแต่เกมเนี้ยมันจะเกลือพิเศษนิดนึงนะครับตรงที่ว่า <laughs> ชักก็เกลือพิเศษนะ <laughs> คือส่วนใหญ่เอาตรงๆอ่ะ rate legendary อ่ะมันแค่เปอร์เซ็นต์เดียว เห็นไหม rate legendary เปอร์เซ็นต์เดียว epic อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ rare อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าโอกาสออก legendary อ่ะต่ำมากนะครับอ่ะแล้วก็จะเห็นข้างล่างใช่ไหมว่าคลาสธาตุเห็นไหมธาตุจะมี Inferno Flow กับ Wind นะครับผมเนี่ยสามธาตุสี่ธาตุเนี่ยนะครับ Shimmer จะเป็นธาตุที่ออกได้ ยากที่สุดนะครับผมออกยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันมันชนะเอ้ยมันไม่ชนะแล้วก็มันไม่แพ้ธาตุอะไรเลยมันมันเก่งอะนะครับแต่มันก็แล้วแต่ตัวที่จะเก่งอีกนะครับเออก็ประมาณนี้โดยจะบอกว่า ไอเกมนี้เนี่ยการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ roll ทุกยี่สิบ roll จะออกสี่ดาวหนึ่งตัว นะครับผมเอ่อถามว่าเกลือไหมเกลือมากนะครับแล้วที่เกลือกว่าคือมันยังไม่มีตู้ rate up banner rate up banner คืออะไรเผื่อคนไม่เคยเล่นนะครับ rate up banner สมมติว่ามันเป็นภาพตัวละครแบบเอ้ยมีโอกาสออกตัวนี้เยอะกว่าปกติอะไรเงี้ยเราต้องการหาตัวละครตัวเนี้ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้เยอะขึ้นแต่ตอนนี้มันยังไม่มีแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมี <laughs> มันควรจะมีนะครับผมเออแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับผมแล้วก็การสุ่มเนี่ยจะใช้ตัวของแผ่นเสียงทองคำนะครับแผ่นเสียงทองคำได้จากการเล่นเกมได้จากกิจกรรมได้จากการเติมเงินนะครับมาจากสามทางซะส่วนใหญ่นะครับก็ ใช้คำว่าได้เรื่อยๆนะใช้คำว่าได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับผมมันจะมีให้คุณได้เรื่อยๆแล้วก็มีตัวของอีกส่วนหนึ่งก็คือเพชรแคสนะครับหรือว่านีออนคริสตัลคือจะบอกว่าเพชรเนี้ย จะเอามาแลกแผ่นเสียงอ่ะ ก็ไม่ผิดนะแต่มันแผ่นละสองร้อยนะครับค่อนข้างแพงนะครับถ้าใช้เพชรนะครับแนะนำว่าแรกๆอ่ะจะเปิดก็ได้นะครับจะเปิดเอาเพชรไปแลกก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าตอนแรกซันก็ตอนตอนการันเกือบการันตีแรกอ่ะก็ ใช้เพชรไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าแผ่นเสียงเนี่ยก็ได้จากมาการเติมเงินซะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เฮ้ยมองว่าเฮ้ยตัวละครสามดาวสี่ดาวเนี่ยมันดีแล้วมันโอเคมันพอแล้วอ่ะก็เก็บเพชรเนี่ยไปแลก stamina เพราะว่า stamina เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับต้องไปฟาร์ม relic ต้องมาฟาร์มแผ่นแผ่นอัพอ่า resonator ต้องมาฟาร์มนู่นนี่เกมมันฟาร์มอ่ะคือมันคือเกมฟาร์มนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้ด้วยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพื่อเป็นการเจิมนะครับอ่ะผมจะพิเศษให้โอ้นี่เห็นไหมโคตรแพงเลย แผ่นเสียงเกมนี้แพงแพงแบบแพงมากนะครับคือเอาไปเติม stamina คุ้มกว่ามากๆเพราะว่า rate ออกมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากนะครับแต่เพื่อเป็นการให้ดูว่าเกมนี้เวลาสุ่มกาชามันเท่ขนาดไหนนะครับผมจะเปิดโชว์ให้ดูหนึ่งทีโดยการเอาเพชรไปแลกนะครับอ่ะ เขาเรียกว่า buff streamer นะครับ buff streamer เมื่อคืนนี้ได้มาสองตัวแบบเหลือจะเชื่อนะครับผมอ่ะอ่ะเวลาหมุนก็ไม่มีอะไร หมุนไปเกลือโชว์ไป วับ ออกทองนี่ฮาเลยนะ อันนี้คืออันเนี้ยปกติมากอันนี้คือสามดาว สามดาวนะครับอันนี้คือสามดาวนะครับ สามดาวทั้งตู้จำไหมว่าเวลาเล่นเกมเนี้ยคุณเจอภาพเนี้ยคุณทำใจให้ชิน มันปกติมาก <laughs> มันปกติแบบปกติจัดๆนะครับผมเห็นว่ามันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันออกยากนะครับแต่ถามว่า ตัวสามดาวเนี่ยมันกากไหมซันบอกเลยว่าตัวสามดาวบางตัวมันเก่งกว่าห้าดาวนะครับผมพูดเลยนะครับคือสุดท้ายแล้วก็ต้องมาหาแล้วก็ใช้ซ้ำเนี่ยอย่างเห็นว่าตัวตัวที่ได้มาเนี่ยก็ไม่มีมันมีดรูเนี่ยได้ใช้อ่ามีอังกี้ชัยเนี่ยได้ใช้เห็นว่าเออเนี่ยไอตัวเฟดดี้ก็พอได้ใช้นะครับคือมันโอเคอะนะครับที่จะยังไงก็ต้องหาอยู่นะครับยังก็ต้องหามาเปิดมาเปิดมาหาอยู่แล้วนะครับผมอืม ประมาณนี้สำหรับการเปิดกาชานะครับส่วนโหมดอื่นก็ไม่มีเลยนะพาส่งพาซ่าก็เอ่อเติมงงเติมเงินนะครับช่วงนี้มีโปรเติมเงินใครจะรีบเติมก็เติมนะครับผมเออเนี่ยนะใครจะเติมอยากเติมก็เติมนะครับแล้วก็เอ่อที่เหลือช่วงนี้มันจะมีอีเวนต์อีเวนต์ก็พยายามจะไปเล่นให้มันครบๆนะครับเออช่วงนี้มีอีเวนต์ใหม่ๆนะครับแล้วมีเทศกาลสะสมเติมเงินนะครับก็เติมเติมเติมใครใครเติมเท่าไหร่ก็เติมนะครับผมแต่อย่างอย่างที่บอกไปว่าการเติมเงินในเกมนี้พยายามเน้นที่ stamina ให้เยอะๆเข้าไว้เพราะว่าเอ่อ เขาเรียกว่าไงมันมันมันใช้เยอะมากนะครับอย่างที่บอกคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วก็ในเกมก็มี Battle Pass นะครับในเกมนี้เรียกว่า Pass Miracle นะครับก็สามารถที่จะเติมกันก็ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงเนี่ยนะตัว Pass Miracle เนี่ยมันให้ตัวของ Starlimon นะครับไอ้ Starlimon เนี่ยไว้อัพเลื่อนระดับดาว นะครับผมคือมันไม่ได้ใช้น้อยๆมันใช้เยอะแล้วอย่างที่บอกคือไอ้ Starlimon อ่ะคือมันต้องไปฟาร์มนึกออกไหมต้องไปฟาร์มเอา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  Starlimon สามดาวอ่ะมันได้ง่ายเพราะว่าเอาตัวซ้ำไปปลด cap เนี่ยมันก็ได้ Starlimon มาแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายลึกๆอีกทีเจาะอีกทีในรอบหน้านะครับแต่นี่เป็นไลฟ์นะคนที่อยู่ไลฟ์แบบวันนี้ดูยาวๆเลยแต่คนที่ดูเป็นไกด์บน YouTube เนี่ยผมจะหั่นเป็นช่วงๆอัพใน YouTube อีกทีหนึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนเดี๋ยวคนดูไลฟ์จะงงนะครับคือเอาจริงเนี่ยแพ็คเนี้ยค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่า pass เนี่ยมันได้ stamina สามสิบสองนะครับได้ตัวอัพ skill อีกนะ skill เลมอนนะมันจะแบ่งเป็นเห็นว่ามันจะมี Experimon Experimon คือตัว กินเพื่อเอาเวล อัพเวล ค่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะมีตัวของเอ่อนี่ฮะ skill ลิมอน skill ลิมอนเนี่ยไว้อัพ skill แต่อัพ skill เกมเนี้ยมันสุ่มนะ เราเลือกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ตัวของ skill ลิมอนให้ถูกกับระดับของ Esper นะครับผม สีฟ้าก็อัพสีฟ้า สีม่วงก็อัพสีม่วง สีทองก็อัพสีทอง แล้วจงจำไว้เลยว่าเอสเปอริมอน เอ้ยไม่ใช่ skill ลิมอนพวกเนี้ย เออไอ skill ลิมอนพวกเนี้ย สีทองอ่ะ อย่าใช้มั่วนะ อย่าใช้มั่วนะ skill ลิมอนสีทองอ่ะ มันได้น้อยมาก เห็นไหมเนี่ยนี่ก็ได้ตัวเดียว skill เลมอนห้าดาวอ่ะมันได้ตัวเดียว ตัวอัพ skill skill เลมอนห้าดาวสีส้มเนี้ยอย่าใช้มั่ว ไปใช้รอเก็บตัวห้าดาวที่มันเก่งนะครับ เออ ให้มันไอตัวที่มันเก่งนะครับ อย่าไปเอาแบบไปให้หงอคงเงี้ยนะครับเปลือกมันไม่ใช่ไม่เก่ง ถ้าคุณอวยคุณอัพได้ แต่ถ้ามองถึงความเก่งความใช้ได้หลากหลายเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเก็บไว้ดีๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกประเภทที่บอกก็คือ Starimon ก็คือไว้อัพปลดอ่าดาวนะมันก็บอกอยู่ว่าถ้าเป็นสีสีเห็นป่ะปลดสีม่วงปลดสีดาวนะถ้าเป็นสีห้าเอ่อห้าเนี่ยห้าเลื่อนระดับ Esper สี่ดาวห้าดาวเนี่ยคือสีฟ้าอ่า Starimon rare เนี่ยมันจะอัพได้แค่ตัวละครเกรดสามดาวนะครับถ้าเป็นของสีม่วงเนี่ยปลดตัวละครระดับ epic เห็นไหมมันจะแบ่งเป็นสามเกรดเนี่ยเป็น Starimon rare Starimon epic แล้วก็ Starimon legendary นะครับ legend ซึ่งไอ legend เนี่ยก็เลือกไปปลดดีๆนะเออก็เลือกไปปลดดีๆนะครับพยายามจะไปใช้ให้ปลดแถบตัวละครให้กับตัวที่มันเก่งๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเติมด้านขวาเนี่ยมันก็จะได้อัพเวลเพิ่มเนาะก็มีนามบัตรพิเศษให้อะไรเงี้ยนามบัตรเผื่อใครไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง นามบัตรมันจะอยู่หน้านี้ นามบัตรมันจะอยู่หน้านี้นี่ นี่นี่มันจะอยู่หน้านี้ นี่เห็นป่ะมันจะเลือกได้อันนี้นามบัตรของอันนี้นะก็เป็นเออเป็น summer แหละเอออันนี้ก็ไม่จริงมันก็ไม่มีอะไรแค่สวยๆเฉยๆมันแค่สวยๆนะครับผมอ่ะในเกมก็ตั้งค่าได้นะว่าเราจะอวดอะไรเนี่ยจะอวดอะไรตัวละครไหนเป็น showcase ก็ตั้งโปรฟงโปรไฟล์ได้เลยตามปกตินะครับตั้งไอคอนไอคอนได้ไอคอนตั้งได้ต่อเมื่อเราได้ตัวละคร ตัวนั้นมาแล้วนะครับผมเออนะครับตัวละครที่เรามีในตัว ไอ ดี นั่นแหละนะครับแล้วก็ไอ้บัตรเนี่ย นามบัตรอะสามารถที่จะเอ่อ เลือกได้นะเออเลือกตัวนี้ได้แล้วก็ได้เพิ่มโดยการที่ปลดศักยภาพนะครับผมเออปลดศักยภาพสุดเนี่ยมันจะได้ตัวของนามบัตรตัวละคร legend ตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีตัว นามบัตรของตัว legend นะครับซึ่งสวยทุกอันสวยมากนะครับผมเออควรค่าการสะสมนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมตัวของโปรไฟล์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครต่างๆเนี่ยนะครับคืออย่างที่เล่าไปว่า จะไปพูดกันในรอบหน้านะครับว่าเออมันจะมีความเก่งความอ่อนยังไงนะครับโดยภาพรวมของเกมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับใครที่ลองชื่นชอบเกมนี้ Dislyte ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับที่ App Store กับตัวของ Play Store นะครับแล้วใครที่อยากเข้ากลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มเกมนี้นะครับที่ผมดูแลอยู่ก็ไปจิ้มได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าเลยนะครับผมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวตัดไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ตัดไลฟ์ตัดวิดีโอตรงนี้ก่อนแล้วการแนะนำเกมตัวของ Dislyte นะครับมีอะไรอื่นอีกมากมายที่รอคุณอยู่ในเกมนี้นะครับเราเข้ามาผจญภัยกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ